สวัสดีครับ วันนี้เราไปวัดไหนดีวะ คือเมื่อกี้ผมกำลังจะไปนั่งเรือที่แยกประตูน้ำใช่ไหม พอดีผมเห็นปอเปี๊ยะทอด ปอเปี๊ยะทอดนี่หว่า เอ๊ะ ปอเปี๊ยะทอด คือเจ้าดังใช่ไหมอะ ไอเจ้าที่คนต่อแถวกันน่ะ แล้วผมเห็นเขาไม่มีแถวเว้ย เราไปลองกินกันดู แถวแถวราชปรารภอ่ะ ประตูน้ำอ่ะ ตรงข้ามกับอินทราเยื้องๆเลย ไม่รู้หมดหรือยังวะ เราลองดู เนี่ย เจ้าเนี้ย หมดหรือยังครับ
เป็นออเดอร์อยู่ต้องรอนะคะ
ครับ รอออเดอร์แป๊บหนึ่ง รอออเดอร์ก่อน กูสงสัยว่าวันนี้กูจะไปถึงวัดภาษีไหมวะ แวะแดก แวะแดกอยู่เนี่ย อยากกินต้องต่อคิว ต่อแถวด้วย ปอเปี๊ยะทอด
อุตสาหกรรมเนี่ย มันขายวันละสองชุดสองชุด เราก็ขายทุกวันเลย อุตสาหกรรมเนี่ย หลังบ้าน
50 อะมีผักไม่ครบ หรือว่าบางอะนะ
มันเอา
ถ้าเราอยากกินแล้วก็ต้องต่อคิวนะ ปอเปี๊ยะทอดเนี่ย
อ้อยออกมานับ ไอ้อ้อยนับ มันวิ่งมาอีกแล้ว อ้อย เมื่อกี้อ้อยนับ เมื่อวานก็จะมาบอกเองนะ เมื่อวานฝนตก
คนเยอะมาก
มันไม่ค่อยแรง มันได้แต่มันไม่แรง ช่วยกันให้มันไป
ได้คิวแล้ว ได้คิวแล้ว
นี่สิ ยังไม่ทอดเฉยๆ ว่าถ้าเขาเอาแค่ไหนก็
หลังจากที่กูรอปอเปี๊ยะทอดป้า เจ้าดังในราชปรารภมาครึ่งชั่วโมงได้ ประมาณเกินครึ่งอ่ะ ว่าเกินครึ่ง ซื้อมาแล้วสองชุด สองชุดน่ากินด้วยชุดละ50ถือว่าไม่แพงนะ ก็ชิ้นละ10 บาทชิ้นอ้วนๆเลยชิ้นละ10 บาทไม่แพงเลยถึงว่าทำไมคนต่อคิวกูอีกยาวเลย มากันที9 ชุด10 ชุด โอ้โหป้านี่มือพันอะ เนี่ยกูคีบเองเลยนะ <laughs> กูคีบใส่ถุงเองเลย ป้าบอกคีบเองเลย ดีกูเกือบบุฟเฟ่แล้ว <laughs> กูไม่ไปแล้ววัดภาษี บ่าย 3กว่าแล้วไม่ไปแล้วไปนี่ดีกว่า ไปหาอะไรกินต่อที่พญาไทดีกว่าพอดีผมซื้อ2 ชุดเดี๋ยวผมไปฝากร้านโทรศัพท์อีกชุดหนึ่งไปให้เขารีวิวให้เพราะกูลิ้นจระเข้เข้าใจป่ะ กูกินอะไรไม่ค่อยอร่อยหรอก ชีวิตกูมีแต่กินได้กับกินไม่ได้ ไม่มีอะรสชาติแบบ หอมนู่นหอมนี่กินนู้นกินนี้ไม่มีมีกินได้กินไม่ได้ ทุกอย่างคือกูดีหมดถ้ากินได้อร่อยหมด แต่ปอเปี๊ยะทอดนี่คือของโปรด ผมว่าอร่อยแน่นอนอ่ะได้กลิ่นแล้วไปเดี๋ยวเราไปหาของกินต่อที่พญาไทดีกว่า นะ ไม่ไปแล้ววัดภาษีเดี๋ยวไปลุยกันพญาไท มันมีตลาดอยู่ตรงซอกรถไฟอ่ะ ผมอยากจะรู้มานานแล้วพอดีวันนี้ไม่ไปวัดภาษีแล้วก็ไปดูแล้วกัน ว่า มันมีอะไรกิน นะ ก็จะติดเท่ซะแล้ว เมื่อกี้จะติดเท่ซะแล้วจะนั่งรถไฟธรรมดาไปพญาไทเว้ย ไม่มีต้องไปนั่งมักกะสัน สุดท้าย ผมก็ต้องนั่ง Airport Link ไปลงสถานีหนึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่า Airport Link กับมอเตอร์ไซค์รับจ้างอันไหนมันจะคุ้มกว่ากัน แต่ไหนก็ไหนอ่ะ ก็ซัด Airport Link เนี่ยแหละ สถานีหนึ่งว่ากูเดินไปดีกว่ามั้งเอาไหมล่ะ เดินไว้แหละไกลไหมล่ะดูดิ นี่พญาไทไกลเอาเรื่องนะ เดินเลยเลาะริมทางรถไฟ รถไฟยังไม่มา มั่วได้เจอผัดไทยยายเพนอร่อยปะวะไม่รู้เหมือนกัน สุดท้ายก็ไม่มีอะไรกินนะ วันนี้เราได้กินแต่ปอเปี๊ยะทอดนะ เจ้าดัง รอนาน มา นั่งรถเมล์กลับอนุสาวรีย์กันดีกว่า วันนี้เรามาถึงอนุสาวรีย์กันแล้ว หลังจากแล้วที่เรามั่วกันมา มั่วกันแล้วไม่ได้เลยเลยวันนี้ ไม่ได้เลยเลย ไม่ได้ไปวัดภาษีเลย ได้แต่ปอเปี๊ยะ แล้วผมก็เจอสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมอยากกินมานานแล้ว เขาเอามาขาย ผมไม่รู้ว่าเขาไปเอามาจากไหน แต่เขาบอกว่าเป็นอะไรนะ ของอะไรวะเขาเรียกอะไรวะบ๊ะจ่างบ๊ะจ่าง ตลาดพลู เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเขาเอามาจากตลาดพลูจริงเหรอ เลย ฮึบ
เฮ้ย นี่ยังมีอีกไหม20ค่ะ
เอามาจากตลาดพลูเหรอ
ของตลาดพลูแท้เลยค่ะ
แท้เลย
แน่นอนชัวร์
โอเค3 ลูก ลูกละ20เหรอ
ใช่ค่ะ ขายถูกขายราคาส่ง
พี่เขาแถลงไขกูว่า เอามาจากตลาดพลูแท้ๆเลยนะบ๊ะจ่างเนี่ยตลาดพลูแท้ๆเลย เดี๋ยวลองชิมกันตลาดพลูแท้ๆเป็นยังไงวะ ไม่เคยกินบ๊ะจ่างตลาดพลู เห็นเขาฮิตกันแต่ขนมกุ้ยช่าย ตลาดพลูไม่เคยว่ะตลาดพลูบ๊ะจ่างไม่เคยจริงๆต้องลองเด็ ซื้อมาแล้ว3 ลูกลูกละ20เองไม่แพงเลยนะ ผมถือว่าไม่แพงเลยบ๊ะจ่างลูกละ20เนี่ยไม่แพงเลย ลูกก็พอประมาณไม่แพง ไม่แพงจริงแต่รสชาติเป็นไงไม่รู้ เดี๋ยวเราลองชิม กันบ๊ะจ่างตลาดพลู ไปหาที่นั่งกินกันดีกว่า ร้านของพี่เขาก็จะอยู่ตรง เกาะ พหลนะเกาะพหลโยธิน อยู่ตรงหัวมุมร้านขายยาผมก็ไม่รู้ว่าเขาขายวันไหนมั่ง เสี่ยงมาแล้วกัน ถ้าเห็นก็คือมาถ้าเห็นก็คือเจอ ตามนั้นแหละ เว้ย เฮ้ย เจอทีเด็ดอีกแล้ว <laughs> เจอ ไอ้นี่ร้านป้าอีกแล้ว เจอข้าวเหนียวเผือกร้านป้าข้าวเหนียวปิ้ง เผือก กูต้องปิด กูต้องปิดด้วยข้าวเหนียวเผือกตลอดเลยเหรอวะ แม่งอร่อยอ่ะ ต้องลองดูที่หัวมุมสะพานลอยอ่ะอยู่คนละฟากฝั่งกับ บ๊ะจ่างอ่ะ ข้าวเหนียวเผือก2 อันเอาสีดำกับสีขาว เอา2 อันพอวันนี้ ของกินบานเลย <laughs> ไอ้ห่าบ๊ะจ่างตลาดพลู20 บาทก็ไม่ขี้เหร่เนี่ย ไอ้เหี้ยน่ากินเลยอ่ะ สุดยอดเลย บ๊ะจ่างต้องกินด้วยมือ ไอ้เหี้ยอร่อยด้วย ผมบอกเลยผมบอก อร่อยเลย มีหมูมีแปะก๊วย มีไข่เค็ม มีกุนเชียง มี กุนเชียงมีเห็ดหอม ไม่ขี้เหร่เลย20 บาทไม่ขี้เหร่เลย อร่อยเลย กุนเชียง อร่อยเลย สุดยอดเลยโคตรดี ต้องโดน มาต้องกิน20 บาทต้องกิน ไฮไลท์ ไฮไลท์อันนี้ ปอเปี๊ยะทอด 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 ดูไส้ข้างใน โอ้โห สุดจริงๆ เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาไปต่อแถวกัน ไม่จิ้มน้ำจิ้มก็อร่อย ลองจิ้มน้ำจิ้มดู พอจิ้มน้ำจิ้มแล้วลิเกเลิก โคตรอร่อย นี่คือ50นี่คือชุดละ50 บาทชิ้นละ10 บาทมี5 ชิ้น ถือว่า อร่อยเลยคุ้มค่าคุ้มราคา โคตรอร่อย โคตรอร่อย การันตี วันนี้เราก็กินกันแค่นี้แหละ เจอกัน EP หน้าเลย นะ สัญญาว่า EP หน้าผมจะไม่มั่วแล้ว วันนี้แม่งรถติดราชปรารภแม่งโคตรเซ็ง ติดเป็นชั่วโมงอะ กลับเลย ซื้อปอเปี๊ยะทอดแล้วก็ กลับเลย เอาละ วันนี้จบแค่นี้แหละ ความมั่วของเรา โอเคนะ EP หน้ามั่วที่ไหน วัดภาษีนี่ต้องไปให้ได้ ชวดไปหนึ่งครั้งแล้ว วัดภาษีเนี่ย เจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดติดตาม กดไลค์ด้วย บาย